ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
ไป
มาถึง chapter ที่ 6 กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
งานนี้ที่ผมว่ามีมันแน่นอนฮะ
บอกเลยว่างานนี้มีเสียวครับ
โอ้โหมืดมากเลย เปิดไฟได้ไหมเนี่ย
ไปทางไหนเนี่ย
ตามมาตามมา
โอ้โห โอ้โห
เราต้องมาเปิดสวิตช์อีกเหรอเชดโต
<laughs> แล้วเปิดยังไงเนี่ย
อ๋อเปิดความสว่างหรือเปล่าหรือว่าอะไร
เปิดยังไงเนี่ย
เปิดไปแล้วไหมฮะ
ใช่ไหม
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
โอ้โห มืดเต๋อเลย
แล้วไปทางไหนต่อเนี่ยมันไม่มีบอกทางเลย
เรามันบอกฮะ
โอเคโอเค
จะบอกว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนด้านนี้เนี่ย
โอ้โห
นี่ไงโอ้เม็กซ์
ขึ้นท่อด้วยโคตรพีค
งานนี้ได้ขึ้นท่อแล้วไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหวังว่าคงจะมีที่ซ่อมอาวุธนะนั่นไงเจอพอดีเลยที่ซ่อมอาวุธ
ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีอะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ
ใจเย็นใจเย็นทำไมต้องไปกันสิ
นี่คือรายการคนอวดหมีครับ
ไม่มีอวดหมีทั้งนั้นท่าทางจะมีเสียงหนูอยู่นี่โอ้
โอ้โหมีคนตายกับปืน
โอ้โห อาวุธนี่มาเต็ม ไฟบอลนี่มาเลย
กับผลไม้ที่หายไป โยชิกับผลไม้ที่
ไปปาไฟ
อุ้ย
บอกแล้วบอกแล้วโอ้บอกลือแล้วอย่าเพิ่งไป
ตกใจผี
มาดิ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 โอ้โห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 เจโต้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งานเนี้ยตก
ไฟเนี่ยเผาเลยไฟเนี่ยเผาอ้วนเลยเนี่ย
โอ้ย I hope you die in fire อ้าว
ให้มันเป็นเกย์ลงกลางใจให้มันยืนยิ้มเลยหยุดหายใจเดี๋ยวโอ้ปาไฟอ่ะโน้ปาไฟ ปั๊บ โอเคเดินต่อไปได้
เฮ้ยมีประตู
ซ่อมของไงที่ซ่อมของ ใช่ไหม
นี่ไงตีชัวร์ตีให้ชัวร์
ว้าบไอ้
โอ้โห
เนี่ยซอมบี้มาเต็มเดือคนจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ตายแล้วเรียบร้อย
ทางนี้นี่มันทางไหนเนี่ยโอ้โหยังมีทางซ้อนไปอีกเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ไฟช็อตเหรอ โอ้โห
เจออะไรไหมโยชิ
แม่เจ้าเจอศพบานเลย ฝนฟ้าแล้วมืดแล้วใหญ่ๆกันโน
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ยิบหายแล้วตรงนี้มันล็อกอะ
ไหนไหนไหนตรงไหนล็อกตรงไหนล็อก
ผมไม่มีไฟเลยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้โห ต้องหาทางขึ้นอีกแล้ว
เราต้องหาทางขึ้นใช่ไหมมันมีทางอ้อมอยู่นะรู้สึกนี่ไงทางขึ้นใช่ไหม
นี่ไงผมขึ้นมาแล้ว
โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ดีมากเดี๋ยวอ้วนำไฟเอง
ไอ้ตรงนี้มีของ นะ เอาเปิดไม่ได้เว้ย
นี่ไงเก็บของเก็บของ
เอาแล้วได้อะไรมาเฉยเลยเนี่ยนี่ไง เอามางัด
อ๋องัดเลยงัดเลยงัดได้ไหม
ก่อนครับ ต่ออาวุธก่อนครับ
ปาไฟ อะไรอะไรอะไรเฮ้ยซอมบี้โอ้โหเชปโป้โอ้โหซอมบี้มาเต็มมาเต็มมาเต็มคนจริงด้วย โอ้โห มีอะไรเนี่ยครับอาวุธเหรอ อะไรวะเนี่ย สนับมือ โอ้โห
เมื่อกี้ใครมากัดข้าเมื่อกี้นี้ เอ้ยเดี๋ยวนะผมน่าจะอัปเกรดอาวุธได้นะ
เดี๋ยวอัวก็อัพบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ยยังไม่เคยใช้ ใช้กับขวานแล้วก็มีด20อันนี้เวล30เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็
โอ้โห อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
hammer ว่ะครับกับ hammer เวล35คนจริง Shift Attack ใช้กับจอบ
โอ้โห
อะไรอะ
ดูสิด้าน
แป๊บนึงก็ดึง ผมก็อัปเกรดอาวุธก่อนแป๊บนึงโอ้โหไม่ได้ซ่อมอาวุธมาแบบแค่ไหนแล้วเนี่ย แบบว่าเหลือๆเอาง่ายๆ
ข้างในนี่ของบานเลย
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวอ้วเปิดไฟให้ส่องไฟให้ไม่ต้องห่วง
อันนี้ damage 180 level 24ฮะท่านเลเวลเท่าไหร่
เลเวล32ฮะ
โอ้โห
แต่ว่าของอ้วนี่มีนี่น่าจะพอประทังแล้วได้แล้วนะคิดว่าประทังชีวิตไปเรื่อยๆพออยู่ได้อยู่ไม่ต้องห่วง
เรามีไฟแล้วนะฮะตอนนี้
มีไฟด้วยนะ
ใช่
โอเคอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด แล้วก็ อัปเกรดปืนด้วย
ไฟมาแล้ว
อัปเกรดค้อน่
นี
อันไหนอีกที่ยังไม่ได้อัปเกรดโอ้โหค้อนเวล15
กระทืบ
โอเคไป
เอามาจากไหน
ทางไหนไปทางไหน
มาจากไหน นี่แน่ไอ้ฮบอยู่ใจยินไฟ
อินาไฟเออร์
ไป โอ้โหข้างหน้านี่ยืนเป็นบอยแบนด์เลย ตีก่อนเลยเปิดประเด็นไฟไหม้
ไปไปไปตายไปตายไป เหยียบหัว อะไรอะไรของเจ๊เจ๊เป็นไรเล่าร้อนเหรอ
นี่ เออ
เล่าร้อนตั้งแต่เมื่อคืน
นี่แน
อะไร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 หัวไม่รักเหรอโอ้โห
่ ไปทางไหนต่อวะเนี่ยไปที่เดิมใช่ไหมไป โอ้โหไม่ตื้อข้างในนี้ จะบอกต้องลงไปข้างล่างไง
นี่ฮะเราลองลงไปข้างล่าง
ลงไม่ได้ว้า
ลงแบบธรรมดาดีกว่าท่าทางจะปลอดภัยกว่าลงแบบโยชินี่ hardcore เกินไป
อาจจะมีซอมบี้อยู่ก็เป็นโอ้โห
โอเคค่อยๆลงค่อยๆลง
คนในร้านนี่ดุดันเลยนะ
แน่นอนแน่นอนปล่อยเข้าไป
เฮ้ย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 
อะไรเฮ้ยลุกทำไมไม่ต้องลุกเหยียบหัว
เมื่อไหร่จะถึงนาทีเนี่ยโหลงซะลึกเลย เป็นคนที่คิดลึกนะไอ้ นึกว่าขั้นครูยืนรอโห
นี่ไง
ซอมบี้
อะไรเฮ้ย เหยียบ
นี่นะ
หัว
นะ
อะไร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 
นี่ ย่าง ไป ย่างนะคะไฟไหม้
อะไร อะไรอะไร
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงน้ำนี่ไง สารกัมมันรังสีน่ะจะได้เป็นเดอะฮักไง
สารการบาลังสีเลยนะ
สารกัมมันรังสี
กลายเป็น power กลายเป็น power puff girl ป่ะเนี่ยกลายร่าง เฮ้ยได้ท่อแป๊บอ่ะ
โอ้
ท่อแป๊บเวลอะไรอ่ะ โอ้โหเวล30
จงนอน
อยากจะเอาออกนะแต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรออกดีเดี๋ยวผมขอดูนะฮะว่าจะเอาอะไรออก
ไปพร้อมกับไฟ จงนอนไปพร้อมกับไฟ จงนอนไปพร้อมกับไฟ
ผมเอาอันนี้ออกดีไหมเนี่ยไม้เบสบอลเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วเอาอันนี้ออกดีกว่า drop ออกไปแล้วก็เอาอันนี้มาแทนโอเคแค่นี้แหละชิลสบาย
อ๋อท่านอย่าเมื่อลอย
เดี๋ยวผมกำลังไป
มาดูแล้ว
แป๊บนึง โอเคป่าแม่ง โอ้โห ท่านเห็นไหม
<laughs> แม่โจ้
เราต้องลงไปทางนี้ใช่ไหม
อ้าวไฟมาเฉยเลย ผมไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
เหยียบ หัว
นี่
อะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
นี่แน่มนุษย์ป้า
ไปเดี๋ยวไปตามไฟเนี่ยแหละเดี๋ยวอ้วปาไฟให้ เราต้องไปหาทางนู้นฝั่งทางนู้นเหรอหรือว่าต้องไปทางไหน
ใช่แล้วต้องลองฝั่งนู้นนะ
อะไรเฮ้ยอะไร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 
ปาไฟ
อะไร อะไร
นี่แน่ย่างสดระวังข้างหลังนะท่านเอาซอมบี้บักเว้ย
อะไร
เอา ล้มล้มล้มเหรอ ล้มเหรอล้มเหรอ
เหยียบ
ล้มเหรอล้มเหรอ
หัว อะไรอะไรอะไรพี่อะไร ล่วงไป
นี่เนี่ย
เหยียบ เหยียบ หัว
นี่ย่างสด ตรงนี้เป็น snack กับตรงนี้มีมีดที่เมื่อผมไม่ถึง
เดี๋ยวเราปาไฟกันปาไฟ
นี่
ปาบ โอ้โห ยันนู่นเลยอะเลยไปยันนู่นเลยเหรอ
นี่แน่
เลยไปตลาดกงเล็บบูบรีมาดิ
นี่ นี่แน่แน่แน่ เฮ้ยตายไปเจ๊อย่าลุกขึ้นมา
เราต้องไปทางไหนเนี่ยตกลง ฝั่งนู้นใช่ไหม
เอ้ยกระโดด อ้าว ผมกระโดดลงไปเลยแล้วกัน
ตายไปละ
ตาย
นี่ไงมันมีบันไดลงอยู่ด้วยว่ะ โอ้โหโอ้โหอะไรพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มืดลายมองไม่เห็นอะไรเลย
เหยียบหัว
อ้าวสวัสดีท่าน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี อ่ะปาให้โยชิ
ผมมองไม่เห็นลาย
มันมีบันไดลงมันมีบันไดลงอยู่อะ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
โอ้ยตกใจโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ข้อหาทำให้ตกใจเหยียบ หัว อะไรเนี่ยซอมบี้ยืนรออะไรกันโอ้โหมา dance on the floor ตรงนี้เชโดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจ๊อย่าพึ่งฆ่าหนูอย่าพึ่งฆ่าหนูอย่าพึ่งฆ่าหนู เดี๋ยวหรืออย่าพึ่งลุกหรืออย่าพึ่งลุกหรืออย่าพึ่งลุก หรืออย่าพึ่งลุกหรืออย่าพึ่งลุกหรืออย่าพึ่งลุก ใจเย็นใจเย็น โอเครู้สึกว่าจะมีทางให้เราเข้าได้อยู่นะฮะเนี่ย
เข้าได้ไหม
โอ้โห เข้าได้เข้าได้เข้าได้ปาไปก่อนเลย ของนี่มาเต็ม
เก็บเลย
เหยียบหัวดิ เหยียบ
ให้เรามาทำอะไรเนี่ย นี่
มาเอาแบบแปลนนะ
ชาพนักกิจศพ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงที่เราจะมาครับท่าน
โอเคโอเค อันนี้อะไรเนี่ย ปืนเหรอปืนลูกโม่โอ้โห เดี๋ยวขอหาของก่อนเลย ทิ้งกันเลยอาวุธเนี่ย ไม่เอาแล้ว drop แล้ว เอาทำไมทิ้งไม่ได้ What the fuck เราทิ้งไม่ได้อะอาวุธ
เดี๋ยวผมจะปา flare ก่อนฮะ เปิดทาง
มีนัดเดียวด้วยปืนโคตรพีค น้องไปทางนี้ใช่ไหมขึ้นทางบน
เดี๋ยว
ดีไง
ระวังระเบิด
ตูมเรียบร้อยตายคู่ เอาโยชิช่วยฮิวขอบใจมาก
ไม่ตายฮะ
เดี๋ยวอ้วปลาข้างบนเนี่ย มาเลยดูนั่นแหละเยี่ยม ยอด เฮ้ยมีการบั๊กเลยเหรอ
นี่แน่
ที่ซ่อมอาวุธอยู่ทางนี้เหรอ
โอ้โห
ปาไปเสร็จปุ๊บพี่ต้องรีบตีเลยรีบบวกทันทีเลยโอ้โหมาอย่างไวโอ้โห ไอ้พวกซอมบี้นี่มันก็เยอะจริงๆนะ เยอะเกินไปบางที
ให้เราไต่ท่อปะเนี่ย ไอ้
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เอาตรงนี้ มีที่ซ่อมอาวุธเฉยเลย เนี่ย
ดีแล้วดีแล้วเออหือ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 อะไรวะเนี่ยโอ้โหน็อกเอาท์เลยเหรอยิงกันล่วง
โอ้โหตรงนี้ flare บานเลย
ใจเย็นไอ้ชาย โอ้โหดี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 เก็บไว้อะ flare กด X ใช้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โยชิอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
มาเออหือเรียบร้อยจบ
เราน่าจะไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไป น่าใช่แล้วล่ะดูทรง โอเคไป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 
เราต้องกระโดดใช่ไหมเนี่ย
กระโดดด้วยเหรอ
เฮ้ยเยอะเฮ้ย
เฮ้ยโยชิมาเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ปึ๊บ
เนี่ย
กด F เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
Thank you ทางข้างล่างเป็นอะไร
เนี่ยทางนี้ปะที่เราไต่ลงอะ ไต่ลงได้ด้วยโยชิ
ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยหรือว่าเราต้องไต่ลงหรือว่าไม่ต้อง
น่าจะไต่ลง เหมือนเราให้ลงไปแหละไปข้างล่างอะนะ
น่าจะประมาณนั้นนะคิดว่าซอมบี้ก็วิ่งมาแล้วเนี่ย
ไปมันวิ่งหาผมเอาหาใคร
วิ่งมารอโอ้โหเรียบร้อยติดอัดแก
เอา เออ
เออ แสดงว่าก็ต้องลงด้านนี้แหละถูกแล้วมั้ง คิดว่า เนี่ยระยะทางไปต่อได้ด้วย
อยู่ข้างล่างไง
โอ้โหข้างล่างโคตรพีค
แล้วเราจะไปยังไง โอ้ยนั่นไงโอ้โห มันปาอย่างนี้เลย
มันวางกับดักอย่างนี้เลย
เราจะลงไปยังไงประเด็น นะไม่ให้เราลงไปตรงเสาเปล่า เดี๋ยวกะไปได้ดิ
เดี๋ยวโยชิใจเย็น ได้ปะ
เฮ้ย ได้เออได้
ได้แต่ตายใช่ไหม
<laughs> มือมันลื่นมือมันลื่นโอ้ไม่คิดถึงแล้วอ่ะ
เอากำลังจะไปช่วย
เอาถ้าลงไม่ตายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไม่ตายแต่อ้วกฆ่ามันก่อน
โอ้
ดี
ย
โอ้โหโดนตบทีเดียวเสยคางใช่ด้วย
จบเบรก ไปไม่ทันโอ้ขอกระดึบกระดึบลงก่อน
ไปอยู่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 ดีดีโอ้โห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 
เฮ้ยโอ้โหไม่ตายครับ นี่นะ ยิวได้ไหมยิว
ดี ดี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 
ในเพิ่มแฟล
เออซอมบี้มันอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้โห เบสเอ้ย
เออ
ดี
<laughs> ซอมบี้โดนปะอ้าว
ซอมบี้โดนปลาก้อนเนื้อปะเนี่ยเออหือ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 เรียบร้อยมันตายก็เคลียร์ซอมบี้เลย เออหือ
แต่มันไม่รอด
ไปไป ข้าเนี่ยจะเป็นผู้รอดชีวิต จากหน้าประวัติศาสตร์นี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรหลบมีการหลบด้วย
โหลแล้ว
skill ดีเนี่ย
ไปทางไหนต่อฮะมันบอกว่าให้เราไปทางนู้นฮะนี่ไง
โอเค เดินไป
ปา flare ใส่หน้าผีซอมบี้
เดี๋ยว
<laughs> สะดุ้ง ถึงกับสะดุ้งฮะ
ตายไหมซอมบี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว
โอ้เป็นบอส
ทีบ
โอ้ยทีบ
เป็นการถีบแบบขาคู่
โอ้โห
สมานฉันท์ อะไรเฮ้ยล่วงไป ล่วงไป เขาไม่ให้ลุกก็อย่าลุกดิเขาไม่ให้ลุกก็อย่าลุกดิ
ถีบโคตรโหด มันให้เราไปทางนี้ฮะอ้าว flare หมดแล้วฮะ
ไหนทางไหนอะนะทางนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยผมเจออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
อ้าวมี flare เข้ามาใหม่ครับ
อ้ยา
3
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหตบบับบับโอ้โหล่วงดิโอ้โห
Shotgun
ตายเหรอชะกัน
I'm just shotgun bro
เอ้าเวเดอร์ใช้ skill ผิดอีก
เอา
กระบองมาเฉยหนุมานลิง
ว่ามีปืน flare นี่หว่าแล้วทำไมกูไม่ใช้แต่แรก
เอาละนะ งานนี้ โอ้โหต้องเปิดไฟได้ ดี ดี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  โอเค
ลูก
ดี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 
โอ๊ปส์
โอเคทีนี้ตาลื้อแล้วนะดีดีตาลื้อแล้ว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 ตาลื้อตาลื้อเรียบร้อย
รู้สึกว่าจะเจอตัวใหญ่
โยชิอยู่ฝั่งไหนอะ
นี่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 โอ้ยแม็กหมด
โอเคอ้วกำลังไปโยชิรอก่อนรอก่อน
เผาไหม้เผาไหม้ ปิดฉากด้วย ตื้อ
ดีไง เจอกันคนละศึกชี้ชะตา ชี้ชะตาเข้าใจไหม
ผมต้องเข้าไปข้างในฮะ นี่ไงไปเปิดสวิตช์ ตายยังวะ
มีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
นั่นไงยังไม่ตายจริงด้วยดีนะที่ยิงชัวชักเอ้ย ยิงไว้ก่อนเอ้ยปืน damage แรงวะเนี่ย ดีนะได้ยิงทันไว้ก่อนอ้าวท่านมาว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ก็พอได้อยู่
ท่านวับมาได้ไงเนี่ยผมยังเงิบเลย
โอเคตอนนี้เราต่อไฟเรียบร้อยแล้วไฟน่าจะสว่างขึ้น เดี๋ยวซ่อมอาวุธก่อนแล้วกัน โอ้โหอาวุธที่แบบดีที่สุดนี่ยังลดเหลือแค่นี้เลยเท่ากับขิมมด
ได้เวลาควักลูกซองออกมายิงแล้ว
ดีแล้วโยชิได้ลูกซองอ่ะดีแล้ว โอเค
<laughs> ผมนี่สัตว์ลูกซองนะอาจจะเจอบอลแล้วอาจจะแป๊บเดียวตายอีกรอบนึงก็เป็นได้
ไป
ลูกซองเต็มแล้วฮะ ไฟก็มาแล้ว
ตอนนี้เราก็คงไม่ต้องกลัวพวกมันแล้วล่ะ ลูกโม่งมีอยู่หนึ่งนัดพอดี
ลูกซองมีฮะงานนี้ใช้คมครับนั่นไง ปัง
เราไปทางไหนไปทางนี้ใช่ไหมโอเคไปเลย
เอ้ย
โอ้โหกระสุนไม่แม่นเลย เวทเอ้ยเรายิงไม่แม่นเลยพลาดไปเยอะเลยเนี่ย ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เลยเมื่อกี้
เปิดประตู
โอเค มามามา มา
สวัสดีสาวคาวบอย
มา มา ล่วงไปไหนน้องสาว ช่วยกันขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปโยชิ
เอาวะ
ขึ้นขึ้นไต่ไต่ไต่สู่ความหวังแห่งมนุษยชาติ
กำลังตามขึ้นไป
เฮ้ยคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
เดี๋ยวนะ เอา
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
มา ไอพวกแมนเดอร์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 
อะไรเฮ้ยอะไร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  อะไรเฮ้ยอะไรโอ้โห ล่วงดิฮะชั่วโมงนี้โอ้โห
ยิงท่าน ครูของเราเหรอ
โอ้โห ลูกซองทีกระเป๋ากระเด็นเลยโคตรพีค
ใส่ลูกซองมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อัวเลี้ยวอ้อมๆไปเจอของด้วย เราน่าจะพอไปได้นะ
นี่ตรงนี้มีลูกซองอีกกระบอกหนึ่งฮะท่านครูมาเก็บเร็ว
ได้ เฮ้ยเจอ AK ด้วย32แป๊บนึงเลย โยชิก็ลูกซองไปดีกว่าอัวเอาปืนกลดีกว่างั้นนะ
จำโอเค ตรงนี้มีกระสุนปืนไรเฟิลฮะ
เดี๋ยวอัว เดี๋ยวหนึ่งเอาอะไรออกดีว่า เอานี่ออกแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เอาปืนกลมาใส่แทน แล้วก็ เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ได้ปืนกลมาแล้ว ขอดูหน่อยดิว่าปืนกลมันเป็นยังไงบ้าง ไปไหนแล้วปืนกลเรา พับพับพับ
ต้องบอกว่าจบเพลงนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มง่วงแล้วฮะ
เอ้า โอเคเดี๋ยวเรารีบเคลียร์กันให้จบๆไป
ผมนี่ลูกซองรออังกอร์เลยนะ
ใกล้ละ reload ด้วยกระสุนเชโด
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ต้องไปดูแบ็คปะทะซูเปอร์แมนนะ
โอเคไปโดชิเรียบเคลียร์ให้เสร็จ โอ้โหตอนนี้ปืนก็24
ไป นี่ตรงนี้มีกระสุนปืนลูกปืนกลอยู่
เก็บไม่ได้อะมันเต็มแล้ว
โอเคเปิดประตูท่านพร้อมแล้วท่าน
ไป
แล้วก็
เดี๋ยวพร้อมลุย
เคลียร์
เคลียร์ใช่ไหมโอเคไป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 
ตรงนี้มีลูกซองอีกแล้วอ่ะเฮ้ยมันให้ลูกซองบ่อยเหลือเกินมันไม่ต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวโอ้ขอ drop ของก่อนแป๊บนึงแสดงว่าถ้ามันมีให้ลูกซองก็แสดงว่าเราจะต้องมีงานเข้าแน่นอน งั้นก็เอาอะไรออกดีวะ
โอ้ AK ตรงนี้ก็มี
AK ก็มีว่ะเฮ้ยคนจริงนี่ว่ะ ไม่ธรรมดา
งานนี้ได้ยิงกันรัวๆละงานนี้นะเฮ้ย ถ้ายิงอย่างนี้โอ้ต้องใช้ปืนรัวๆเลยดิ
โอเคโหลดกระสุนก่อนโหลดกระสุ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 น โอเค
โอเคตัวกระสุนครับ
อะไรเนี่ยโอ้โหกระบองเวล16เชโดกระบองนี่ดีจริง
โอ้ยมันให้ปืนมาแสดงว่า
สาวนี่ระทึกมาก
เราอาจจะเจอบอสแล้วฮะงานนี้
สาวนี่ระทึกมาก ไม่แน่ก็เราอาจจะจบแล้วก็ได้
เอ้ยจบนี่อ้าวเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเป็นพวกแมนเดอร์
ไม่ได้ลูกซองแต่ว่าเป็นคนเลยแหละเนี่ย โอ้โห
อ๋อเฮ้ยงานนี้ได้บู๊เว้ย
งานนี้มา
เรียบร้อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจอแลมโบ้เหรอแถวนี้มีจอแลมโบ้ไหมดีไง
จะไปคนทางนะฮะ
ดีไง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพนมใจเย็น
งานนี้แลมโบ้เว้ย
ใจเย็น ใจเย็น อัวบอกแล้วว่าใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้มีประตูห้าเสร็จยังนั่น
ยังโอ้โหล่วงเลย
เฮ้ยหากุญแจจับมัน
โอ้โห ระวังระวังโยชิระวังยิงมันนั่นแหละดีมาก
บอกแล้วอย่าให้ผมจับปืนนะฮะ ทุกคนจะมีอันเป็นไฟ ไม่ต้องหากุญแจ
เดี๋ยวอัวต้องเปลี่ยนช่องเก็บของก่อนแป๊บนึง กระสุนปืนตอนนี้เริ่มมาแล้วเริ่มพร้อมแล้ว เริ่มเต็มมา
ผมหากุญแจก่อนฮะ
โอเคตามหากุญแจไป
นั่นไงเจอแล้วเจ้าของกุญแจอยู่นู่น เรียบร้อยเอาแม่งโยนระเบิดใส่ตัวเองแม่งโง่หรือไง
เวรพระกรรมจริงๆเลย
เออ
โยนกระสุนใส่ตัวเองเนี่ย
เออ เอ้ย damage ดีนี่มา
โอ้โหตอนนี้โอ้โหเงินมหาศาลเลย รวยแน่ๆงานนี้โอ้โหมาเต็มมาเต็มมาเต็ม
โอ้โหลูกซองตรงนี้ก็มีลูกซองนี่ก็มีลูกซองตายแล้ว
ลูกซองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห งานนี้ลูกซองมาเลยนะท่าน
โอเค
โอ้โหลูกซองนี่บานนะบอกเลย
เจอกุญแจละ
ไป
เฮ้ยลูกซองก็24ปืนพกก็มา โอ้โห อันนี้มันคือลูกซองเหรอเนี่ยโอ้โห ปืนเดียวกันกับแอนที่เราใช้เลยนี่หว่า แล้วกระสุนลูกซองมีไหมเนี่ย
ไม่มีฮะ โอ้โห
อย่างนี้ก็สบายหวานหมูแล้วนะ
โอ้โหยิงแหลก summer sale ผมนี่เก็บของในกระเป๋าก่อนนะ
โอเคไปลุย ตอนนี้ก็ใช้อาวุธเท่าที่พอใช้ได้แล้วกัน
เอ้ยมีนิตยสาร
นิตยสารอะไรอะ
ไรมันไรค่ะไปเปิดประตู
ไปแล้ว โอ้โหสตรองมาก chapter 6
แม่เจ้า คราวนี้เข้าเมืองแล้วเหรอ
น่าใช่รอบนี้ติดถนนใหญ่แล้ว
เฮ้ยเราทำสำเร็จเอาไอ้นี่เป็นไรแต่บอกว่าติดเชื้อน่ะ
อ้าวเวทเอ้ยอย่าบอกนะ มันจะกลายเป็นซอมบี้
Shit. What happened to you?
เออ ยังพอไหวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อโดนกัดไง
เอาเวทเอ้ยโดนกัด เอาไงดีวะโดนกัด
เราจะปล่อยเขาไว้นะ
ฆ่ามันเลยไหม
เราจะไม่
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเอา
นมไอโฟนของเรา
เออหนุ่มไปพ้น แซมบีบอกไม่ไหวแล้ว
ฉันขอบีบนมไอโฟนของเธอได้ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอามันหนีไปแล้วเหรอ
เอาอ้วกแล้วเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เอาปิดขังเลยครับ
ชิบหาย โอ้โห ถึงกับขังเลย
เฮ้ย
เอาโห
กลายมาแล้วเหรอ
กายร่างโอ้โหนี่บอสจริงๆเลยเนี่ยบอสแน่นอนเนี่ย
โอ้
บอสแน่นอนเนี่ยโยชิ
โอ้โห save อย่าง chapter 7แล้วฮะ
โอ้โหโคตรพีคฮะ
โอ้โหพอดีเลย
เก็บของกันเลยฮะเนี่ยช่องเก็บของมาแล้วเนี่ยเก็บก่อนเลย อย่างแรกเก็บอะไรดีวะเก็บอันนี้ก่อนเลย แรกเอ้ย ไม่เก็บไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ อะไรบ้างเนี่ยแต่ละอัน
มันใช้
เอาแต่เฉพาะที่เราใช้อะฮะ
โอ้ยงานนี้บอกเลยว่าเมลุย
โอเคอย่างน้อยเราก็ checkpoint ถึง chapter ที่7นะครับถือว่าก็ไปกันได้ไกลพอสมควรนะครับ ผมว่าสำหรับ part นี้เราคงแบบว่า พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าเราจะมาลุยกับบอสกันนะครับสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีทุกคนวู้ฮู้